สถานีต่อไป สถานีราชปรารภ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบินน่านนครนะครับ จะเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้เราจะพาไปติดตามว่าการขึ้น Airport Link จะต้องขึ้นที่ไหนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็เช็คอินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอเรียกขึ้นเครื่องนะครับ แต่ตอนนี้เราก็เดินดูรอบๆสนามบินน่านนครกันก่อนนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเราก็รอขึ้นเครื่องนะครับ จากสนาม จากสนามบินน่านนครนะครับ ไปสุวรรณภูมินะครับ ซึ่งเราจะขึ้นเครื่องประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ ซึ่งก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับในการเดินทางไป สนามบินสุวรรณภูมิที่จะต้องต่อรถ Airport Link นะครับ เราจะไปดูกันต่อว่าเราจะขึ้นที่ไหนกันอย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับก็พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ครับก็ถึงท่าอากาศยาน สุวรรณภูมิแล้วนะครับ ที่สอบถามพนักงานมานะครับ พนักงานบอกว่าให้เดินไปตามป้ายสีฟ้า ก็คือป้ายรับกระเป๋านะครับ แล้วก็ลงไปชั้น ที่สองหรือว่าชั้น บี นะครับ เนี่ยครับ เราก็เดินกันตรงมาตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ พนักงานบอกว่าให้เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ลงไปประมาณ สองถึงสาม ชั้นนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับ ว่าจะลงไปกี่ชั้นนะครับ นี่นะครับ ถ้ามาถึงทางออก A นะครับ ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อไปต่อ Airport Link นะครับ นี่นะครับ รถไฟฟ้าเข้าเมืองนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ ทางออก A นะครับ แล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วเราก็ลงไปอีกชั้นนะครับ ก็จะถึงชั้น B นะครับ รถไฟฟ้าเข้าเมืองนะก็จะมีทางบอกนะครับว่า Airport Link อยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือชั้น B นะครับ เดี๋ยวเราไปหยอดเหรียญนะครับ เมื่อเรามาถึงนะครับ เราก็เลือกว่าเราจะไปตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมไปลงที่มักกะสันนะครับ สามสิบห้าบาทนะครับ ถ้าหากใครจะเดินทางอยากทราบราคาล่วงหน้าก็สามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์นะครับ เราก็จะไปรถไฟฟ้าแล้วนะครับ นี้รถไฟก็มาแล้วนะครับ ก็ขึ้นบนมารถไฟฟ้าแล้วนะครับ ออกทางออกของสถานีมักกะสันนะครับ เราก็ตรงไปนะครับ แล้วก็ลงไปชั้นล่างนะครับ ก็จะถึงสถานีเพชรบุรี แล้วก็ต่อไปพระรามเก้านะครับ ก็แค่อีกหนึ่งสถานีนะครับ ก็จะมีป้ายบอกทางว่าสถานีเพชรบุรีเดินตรงไปนะครับ ซึ่งจะมีทางเชื่อมนะครับ เราก็เดินตรงไปนะครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกทางนะครับ ก็ถึงทางเข้าของสถานีเพชรบุรีแล้วนะครับ เราก็เดินทางกันต่อนะครับ หลังจากเราซื้อตั๋วเสร็จนะครับ ก็จะได้เหรียญมานะครับ เราก็เดินไปรอรถไฟกันต่อนะครับ เพื่อไปสถานีพระรามเก้า ซึ่งก็อีกหนึ่งสถานีนะครับ ก็จะถึงพระรามเก้าครับ ซึ่งจะมีป้ายบอกระยะทางนะครับ ว่าเราต้องรออีกกี่นาทีนะครับ นี้ก็ถึงสถานีพระรามเก้านะครับ ก็ ฝากติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมจะทำขึ้น ในการเดินทางจากท่าอากาศยานน่านนครมาถึงท่าอากาศสุวรรณภูมินะครับ และก็รวมถึงแนะนำการ ขึ้นรถจาก Airport Link ก็คือจากสุวรรณภูมินะครับ มาถึงพระรามเก้านะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็อยากจะให้ทุกคน สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ